สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับนำข่าวคราวของรถไฟไทยทำนะครับผลการทดสอบออกมาแล้วครับข่าวนี้ก็มาจาก เพจข่าวของข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News นะฮะก็เอามาโพสต์ไว้กล่าวถึงว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐภูมิปริชาติปรีชานะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยระบบรางและโครงสร้างพื้นฐานสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล ในฐานะรองหัวหน้าโครงการรถไฟไทยทำหรือว่าการผลิตรถไฟไทย รถโดยสารต้นแบบได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเรนิวว่า ทีมวิจัยจากสจลนั้นได้ร่วมกับฝ่ายการช่างกลของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการทดสอบรถไทยทำรุ่นสุดขอบฟ้าหรือว่า Beyond Horizon ฮะตามมาตรฐานที่การรถไฟได้กำหนดเรียบร้อยแล้วนะฮะมีการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งแบบสถิตในโรงงานและทดสอบแบบพลวัตจำนวนสามวัน ผลการทดสอบน่าพอใจมากครับไม่พบปัญหาใดๆหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการส่งมอบให้กับการรถไฟนำไปใช้ประโยชน์ให้บริการประชาชนต่อไปนั่นแสดงว่าผลการทดสอบ ดีมากครับ พร้อมที่จะนำส่งให้รฟท.แล้วยังกล่าวต่อครับว่าการทดสอบแบบพลวัตนั้นเป็นการทดสอบสมรรถนะการใช้งานและความปลอดภัยประกอบไปด้วย หนึ่ง การทดสอบสมรรถนะตัวรถแบบ Single Car Test ได้แก่การทดสอบความเข้ากันได้ระหว่างตัวรถในการทำขบวนขณะวิ่งเสมือนจริง เช่นระบบลม และระบบทางกลต่างๆทดสอบความเข้ากันได้ระหว่างตัวรถกับโครงสร้างพื้นฐานเช่นระยะเขตโครงสร้างและเขตตัวรถไฟ ระยะห่างระหว่างชานชาลาสูงและตัวรถไฟในการเข้าถึงรวมไปถึงการทดสอบระบบเบรกในสถานการณ์ต่างๆทั้งเบรกปกติและเบรกฉุกเฉินถือเป็นการทดสอบระบบที่มีความสำคัญที่สุด โดยจำลองสถานการณ์ให้ขอพ่วงและก็ท่อลมหลุดออกจากขบวนแล้วก็ให้รถไฟไทยทำสุดขอบฟ้า หยุดด้วยระบบเบรกฉุกเฉินของตัวเองเท่านั้นที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็ไปเห็นคลิปเขาทดสอบแล้วครับถือว่าสุดยอดมาก ทั้งนี้นะก็ถือเป็นสถิติที่มีการทดสอบด้วยความเร็วสูงสุดของการรถไฟขณะที่มาตรฐานโลกนั้นไม่ได้ทดสอบระยะ ไม่ได้ทดสอบระบบเบรกที่ความเร็วสูงสุดนะครับแม้รถคันนี้จะใช้ความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เมื่อพ่วงตู้จะใช้ความเร็วสูงสุดได้เพียง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง ทดสอบสมรรถนะและพฤติกรรมการวิ่งของตัวรถโดยใช้ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมติดอุปกรณ์เพื่อตรวจวัดผลตอบสนองจากตัวรถที่ความเร็วสูงสุดที่ต้องอยู่ในมาตรฐาน ซึ่งทางการรถไฟนั้นมีมาตรฐานที่ต้องผ่านเกณฑ์ด้านความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้วย ขณะเดียวกันคณะนักวิจัยก็ยังได้ใช้เกณฑ์มาตรฐานยุโรปก็คือ ยู ไอ ซี ห้าหนึ่งแปด สำหรับด้านความปลอดภัยในการวิ่ง และ ไอ เอส โอ สองหกสามหนึ่ง สำหรับมาตรฐานด้านความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ทุกการทดสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐภูมินั้นยังกล่าวด้วยอีกว่าการผลิตรถโดยสารต้นแบบขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนไทยทำได้ และยังใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศคิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอบคุณหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือว่าบพขนะฮะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และบริษัทกิจการร่วมค้าไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัดที่สนับสนุนทุนวิจัยทั้งหมดรวมแล้ว สามสิบสอง ล้านบาทฮะ รวมแคร่รวมงานระบบเข้าไปด้วย และก็การรถไฟครับที่สนับสนุนการทดสอบในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังขอบคุณประชาชนทุกคนขอบคุณแฟนเพจทุกรถไฟนะ เจ้าที่เขาขอบคุณมานะครับว่า ขอบคุณมากที่มอบกำลังใจให้ทีมผู้วิจัยด้วยครับ ซึ่ง ผมไปถ่าย ที่องครักษ์นะฮะ เจอตัวรถแล้วเจอเจ้าหน้าที่เขากำลังทดสอบด้วย ถือว่าสภาพของรถนั้นสวยงามดูดีโดดเด่นครับ เป็นรถ นั่งไม่ไม่นอนนะฮะ เป็นเก้าอี้นั่งกึ่งคล้ายๆรถ เอ่อ first class รถทัวร์ก็จะเป็น วี ไอ พี เลยนะฮะ แต่ถ้าอันนี้เขาจำลองเอามาจากเครื่องบิน พอเอามาจากเครื่องบินมันก็ไป เป็น ออกแบบใหม่นะฮะ ทีนี้หลายคนก็บอกว่าทำชั้นสามด้วย ชั้นสามเนี่ยผมเห็นในเพจของ อาร์ ที อาร์ ดี เอ หรือว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและระบบรางนะครับ หรือว่าสทร เขาโพสต์เอาไว้ว่าสทรเดินหน้าวิจัยและพัฒนารถโบกี้ชั้นที่สามปรับอากาศ บชสป เพื่อยกระดับความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้วย ซึ่งในวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ คณะทำงานโครงการ เอ ซี Train โดยทีมสทร ก็ร่วมกับทีมวิชาการจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ลงพื้นที่สำรวจ เพื่อเก็บรวบรวม ข้อมูลเชิงเทคนิคของ ตัวรถโบกี้รถไฟชั้นที่สามหรือว่ารถบชสณโรงซ่อมบำรุงรถไฟของสถานีกลางบางซื่อภายใต้ความอนุเคราะห์ข้อมูลจากการรถไฟนะฮะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะเป็นผู้ให้ข้อมูลเชิงลึกทางเทคนิคที่เกี่ยวข้องและก็นำคณะทำงานเดินสำรวจโครงสร้างตัวรถบชสรุ่นที่จะนำมาใช้ดัดแปลงเป็นต้นแบบรถโบกี้ชั้นที่สามแบบปรับอากาศตลอดจนให้สัมภาษณ์เพื่อแนะนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่างๆนะฮะคณะทำงานเขาเข้าไปดูเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะ ถูกนำมาพัฒนาใช้งาน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยชวนพูดชวนคุยวันนี้ มาพูดคุยกันนะตามข่าวกันข่าวคราวเห็นหลายคนก็ถามว่าทำชั้นสามด้วย ชั้นสามก็ มีการเข้าไปดูแล้วจากสทรสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูแล้ว กำลังจะเร่งพัฒนากัน ก็หวังว่าทั้งรถไฟไทยทำนะฮะเมื่อมีการส่งมอบให้การรถไฟแล้วก็จะผ่านฉลุยไปทุกอย่างทุกอย่างต้องผ่านฉลุยแล้วก็อนุมัติสั่งซื้อจัดจ้างสั่งทำแล้วก็เอามาเดินทำขบวนได้โดยเร็วนะครับแล้วก็รถชั้นสามนี่ที่สทรเข้าไปดูก็ขอให้ เอาออกมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้เร็ววันขึ้นนะทุกคนรอที่อยากจะใช้บริการมากๆ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมรับฟังนะฮะปีข่าวข่าวนานๆก็จะมาแจ้งข่าวทีนึงภาคหลังก็ไปถ่ายรถไฟกัน จะส่วนมากนะไปถ่ายรถจริงๆไม่ได้นั่งหาข่าวจริงๆหาข่าวแล้วครับแต่ว่า นั่งอ่านไม่ไหวฮะ บางทีข่าวมันเร็วมากตามไม่ทัน แต่ว่าตามข่าวอยู่นะครับเพียงว่าเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ทันเท่านั้นเอง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ